สวัสดีครับ อาจารย์ก็ข้ามสแลนไปแล้วนะครับ นี่ครับ อาจารย์ก็บุกเข้าไปแล้วครับ หน่วยกินสต็อกครับ อาจารย์ก็บุกเข้าไปแล้วครับ หน่วยกินสเต็กครับ นี่ครับหน่วยเรียกเขาหน่วยกินสเต็กบุกเข้าไปแล้วครับ กำลังเสริมยังไม่มาครับ กำลังเสริมยังอยู่แถวอยู่ไกลครับ โดยนี้เราไม่กลัวครับ นี่ครับ อาจารย์ได้ขึ้นไปแล้วครับ ท่านผู้ชม รับชมอยู่นี้ครับ สวัสดียาม อากาศบดๆครับ วันนี้ฝนจะตกยังไงก็ไม่รู้ครับมืดครึ้มๆคงไม่ตกครับท่านผู้ชม ตกเราก็จะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ชม ว่าฟันสู้กันกลางฝนเลยครับ มาครึ้มๆแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ พลังผักบุ้งฟันตมเดียวขาดเลยครับ ข้ามสแลนไปเลยนะครับโอ้โหอาจารย์เขาแน่นอน นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ลงมาทั้งจันเลยนะครับ หมดแล้วนะครับ ท่านผู้ชม อาจารย์ก็ลงมาแล้วครับ อาจารย์ดูต้นนี้ปะ ดูไหมหรือไม่ดูมันได้ไหม ได้เหรอ ผมว่าไม่ได้อาจารย์ว่าได้ดูแล้วจะดูตามอาจารย์ดิ ฮะ เอาวะ แล้วแต่อาจารย์ดิ เราจะมาชมกันว่าได้ไหม อาจารย์ว่าไง เอาไม่เอาหรือเอา อาจารย์ก็เข้าไปเก็บมะพร้าวข้างในนะครับรุบๆๆเป็นไงครับท่านผู้ชม เก็บโยนเก็บโยนเลยครับขึ้นไม่พอครับพลังผักบุ้งเหลือเฟือครับ ไงครับนี่เจอพลังผักบุ้งเข้าไปโอ้โห ขึ้นกดผักบุ้งเข้าไปไอ้นี่พุงไฟแดงเข้าไป3กะละมัง เป็นไงครับ โอ้พลังผักบุ้งครับนี่ครับอาจารย์เราก็ไม่เคยวันโอ้โหฟันกระเด็น นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โหทีเดียวขาดครับท่านผู้ชม รับชมอยู่ แน่นอนครับ อาจารย์เขาจะเช็คต้นนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ อาจารย์ก็ทำการเลื้อยขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหเป็นไงครับทีเดียว นี่ครับท่านผู้ชม เอฟเฟกต์ไม่ต้อง สันแมนไม่มี อาจารย์เล่นคนเดียวเพียวๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเฉาะด้วยครับโอ้โหฟันทั้งฟันทั้งเฉาะเลยครับ ฮะ ไม่รู้อาจารย์เอาก็เอาดิแล้วแต่อาจารย์ดิ นี่ครับ โอ้โหพลังผักบุ้งครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห ใครสนใจก็ทักมาครับเล่มละ1,300นี่ครับโอ้โหทีเดียวขาดครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ หน่วยกินสเต็ก นี่หน่วยกินสเต็กก็มาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กำลังเสิร์ฟมาแล้วครับ
นักล่ามะพร้าว
นี่ครับ
มาแล้ว
นี่แนวหน้าไปแล้วนะครับแนวหน้าข้ามไปโดดข้ามสแลนไปเลยไง
ตามฝั่งเลย
นี่ครับ สวัสดีครับ ที่หน้าสแลน